สวัสดีครับผมแบงค์กาโมเก็บ caster อยู่แคสเกม Overwatch ดูว่าดูมากเกินไปผมนะก็ Update ใหม่ผมนะเทศกาลหน้าร้อนนั่นเองเล่นกีฬาหน้าร้อนอีกเช่นเคยปีที่แล้วก็เคยมีผมนะและการกลับมาของโหมด Lucio ball ใช่แล้วเราจะมาเตะบอลอีกครั้งครับผมแล้วการ Update skin ใหม่มานี่คือ skin ครับผมโดยเฉพาะ Widowmaker โคตรเซ็กซี่เป็น skin ที่ผมเล็งไว้สำหรับอีเวนต์นี้เลยอยากได้มากถึงแม้ว่าได้มาตัวก็คงจะไม่ค่อยเล่นเพราะเล่นกากแต่ว่าก็อยากได้แม็กครีที่ปล่อยไปมึงจะอวดเลยนักหนา โซเยอร์นี่แว่นสวยนะเราอืมแต่ skin ก็สวยมากผมนะ skin ส่วนใหญ่เพิ่มมาจากตอนที่ปีที่แล้วตัวละครที่ปีที่แล้วไม่ได้จะมาเพิ่มในปีนี้เพียบเลยดังนั้นน่าจะมี skin หน้าร้อนกันเพียบก็ผม Update มา งั้นวันนี้ผมก็จะมาลองเล่นโหมด Lucio ball กันละกัน ซึ่งพิเศษครับผมนะมัน Update มามี Lucio ball แบบจัด rank ด้วยผมนะคือมึงจะเล่นบอลแบบซีเรียสกันเลยใช่ไหมผมคงไม่ยุ่งมาเล่นแบบธรรมดากันดีกว่าโอเคมา ซึ่งรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะ Lucio ball จากปีนู้นกับปีนี้ต่างกันต่างกันอย่างหนึ่งที่ผมเห็นได้ชัดก็คือ ulti ulti มันปีก่อนนู้นมันคือ ulti มันดูดบอลเข้ามาหาตัวเราใช่ไหมล่ะแต่ปีนี้ ulti ของ Lucio ball ก็คือเวลาใช้และความเร็วจะเพิ่มขึ้นเฉย นั่นแหละครับคือการเปลี่ยนแปลงแต่โดยรวมแล้ววิธีการเล่นยังเหมือนเดิมอยู่ มา เปิดมาก็ลองเลยแล้วกันมา Lucio ball หวังว่าคงไม่ลืม basic Lucio ball สู้ๆทุกคน Hello ลุยได้ โอ้ระวังระวังนานดูอยู่ดู ยิงสวนโอ้โหเบี้ยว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 อยู่เบี้ยวอยู่เบี้ยวอยู่ไม่เป็นไร ฮึบตูมยิงสวนเข้าไป เจอเจอ go go โอ้ go มึงยืนดูบอลเหรอเนี่ยส่งให้โกโกบอกโอ้โหมันยิงว่าว โอ้โหชิบหายแล้วโกกู โกกูจะรอดไหมเนี่ย โอ้ตาย มาเข้าไปช่วยเพื่อนก่อน ยิงกลับมาใช่ไหมยิงสวนกลับเข้าไป ผมเป็นกองกลางเฮ้ยเข้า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 โอ้ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เข้าอีเวนเลยโอ้ย ยิงสวนกลับเข้าไป ให้มันกระดอนบอลให้มันเดินข้างหน้าโอ้โหแม่งยิงโด่งเลย ถ้าเข้ากรอบนี่หูรับไม่ได้เหมือนกันเนี่ยมันโด่งเกินไปบางทีเฮ้ย โอ้แม่งยิงรัวๆเลยเว้ย ไปแล้วถึงเวลาดันออกไปหุยไปแล้วไปแล้วโกไม่อยู่โกไม่อยู่โกไม่อยู่เข้าไปเข้าไปบอลเข้าไปเข้าไปเจ๊โอ้ยถ้าเข้าไปมันจะสวยมากมาซบเอ้ย อะไรแล้วเวท go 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 ยิงกลับไปเออนั่นแหละ เรามันยิงสวนมาจะยิงสวนกลับไป ยิงออกมาดิยิงมายิงมา นั่นแหละโด่งมาอย่างนี้อืมโอ้ยเวนแม่งยิงโด่ง โกมึงไปไหน อยู่ต้องโกดิเฮ้ยเอ้ยเข้าหน้ากูเลยยิงสวนกลับไป มาเข้ามา อืมอืมยิงสวนกลับไปไม่ตรงกรอบสักทีเว้ย เอ้ยโอ้โหมันมันเบี้ยวไปเบี้ยวมาวะให้มันลงหน่อยสิเฮ้ย ให้มันเข้ากรอบหน่อย ยิงโด่งกลับไปอ้าวเฮ้ยว้าวเวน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  มีมันกระตุกว่ะโอ้ยเมื่อกี้มันกระตุกกระตุกแปลกๆ เฮ้ย เซ็งเซ็ง เนี่ยมันภาพมันกระตุกไปตึกหนึ่งเนี่ยคือแพ้เลยนะเว้ย ผมเซ็งมากตอนเล่นธรรมดาไม่เป็นนะตอนผมอัดนี่มันจะกระตุกนิดหนึ่งแล้วมันจะมีผลถึงการแพ้เลย เฮ้ย อืมไปนู่นเลยโกรับมา ได้อันตีแล้วอันตีมา ดียิงออกมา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 เร็วๆยิงออกมายิงออกมาเร็วๆโอ้โหแม่งโอ้ย โหเว้ยไม่ยิงส่งให้กูเลยอุตส่าห์ไปบุกข้างหน้า อืม นี่ Lucio ball หรือว่าลูซิโอหัวร้อนกันแน่วะเนี่ยเปิด ulti รอแล้วเพื่อนอยู่ทั้งสองคนไม่ดิงออกมาก็จะดันไปถึงโกโอ้ย ลูซิโอหัวร้อนไป โอ้โหโอ้โห ชีวิต ปีตูมโด่งเข้าไปเลยโกตัวนิ่งเลยมันกระโดดก็ได้นะไอ้แป้นสีเหลืองกระโดดมันจะกระโดดสูงมันจะรับได้ โอ้ยสี่ศูนย์โอ้ นี่อะไรเนี่ย พวกเองทำอะไร เฮ้ยมาเป็นโกเอง แสดกระตุกกระตุกไม่เป็นไรช่างมัน อืม ไปดิเฮ้ยที่จะเป็นโกทีเงี้ยมายุ่งโอ้โห ไม่เชื่อเลยแต่ละคน เออ ไปแล้วนะ บุกไปบุกไปบุกไปเอาอีกลง โกมันก็ไม่ค่อยจะอยู่ด้วยนะหืมน่าจะยิงได้อยู่แล้ว เฮ้ยนี่อะสวนอ้อยเวนน้อยเบี้ยว โถ่ยเมื่อกี้โอกาสทองเลยยิงเข้าไป มันจะโดนกลับมา อืมอ้าวเฮ้ยยิงไปไหนวะเนี่ย อืดยิงสวนเข้าไป โกแม่งอยู่รอรับเลยยิงโดนเข้าไปเดี๋ยวโหลูกโด่งตายห่าเข้าไหมเนี่ย แม่งดับเดอะบีทมาแล้ว ยิงยิงยิง ยิงเข้าไป โอ้ยเอ้ย ระวังเอ้ยอะไรล่ะหูย อะไรไม่ แม่งโด่งข้ามหัวตัวไปเลย ห้าศูนย์ เละเทะมาก เละเทะจริงๆ แต่ก็เป็นอย่างนี้ผมนะ ตอนที่ผมไม่ได้อัดส่วนใหญ่แล้วตุ๊กก็จะแพ้ ไม่รู้ทำไม คนเขาไปเก่งกันมาจากไหน อืม โอ้โหยิงไม่ค่อยจะโดนด้วยนะ จริงๆ มาตรงๆยิงให้เบี้ยวเลย ผมนี่ไม่โปรมากเลยเล่นค่อนข้างกาก แต่ต้อง train กันหน่อยแล้วมั้งเนี่ยฮะ save มายิงมายิงกลับไม่โกงเว้ย come on อืม ยิงกลับไป มายิงกลับมา ตัวยิงกลับไป แดนตีเนี่ย มันไส้เปิด ulti เข้าไปบวกเลย เบกิดดาวบิดส่งมาเอ้ย เวนเปิด ulti แม่งยิงกลับมาเข้าโกเลยไอตอนเปิด ulti ปุ๊บนี่จะยิงแม่นขึ้นมาเชียวนะ <laughs> ไอ้เวเนอะจะเปิด ulti ช่วยบุกจริงๆไม่ต้องช่วยก็ได้หรอกมันหกศูนย์แล้วไงไม่ทัน อืม อืม นิ่งไปแล้วโกตัว อ้าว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 นิ่งทำไมเนี่ยโอ้ย ตายตาย โอ้มาโดนยำเละโชว์หรือไงวะเนี่ย โคตรกาก กากทีมไม่กากทั้งทีมเอาจริง ยอมเลยอย่างนี้ โอ้ ไม่เคยไปยศอะไรได้ขนาดนี้มาก่อน ฮึบ เอาสักลูกหนึ่งก็ยังดีนะ มันจะไม่ได้สักลูกเลยเหรอ เฮ้ยเอ้ยหูเวนเอ้ยกำลังจะเล็ง นี่พวกเดียวกันมึงจะมาทำให้มันเบี้ยวทำไมลูกบอลดอยโด่งมาดีๆกำลังจะเล็งให้มันตรงกรอบ เจ็ดศูนย์ทำได้ไงอยู่ทำไมออกดิเฮ้ย ปะโถเว้ยแล้วผมชนะอีกอันหนึ่งผมจะได้กล่องมาเพิ่มนะจะได้เปิดทีเดียวเอาใหม่ แม่ง เจ็ดศูนย์นี่คืออะไรวะ ป้าตอนที่ผมไม่อัดผมว่าผมก็พอเล่นเล่นชนะได้นะ อัดทีนี่เจ็ดศูนย์นี่คืออะไร กูจะร้องไห้ เจ็ดศูนย์ โอ้ยปวดตับขอชนะรอบนี้ขอชนะทีเถอะ เนี่ยผมเหลือไว้รอบนึงเพื่อว่าตอนอัดชนะรอบนึงจะได้เปิดกล่อง เออ นั่นกูแพ้ไม่ได้เปิดกล่องทำไงวะเนี่ย ตอนนี้ผมมีกล่องอยู่สองอันแหละเดี๋ยวพอเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเปิดกล่องว่าจะเอากล่องที่สามมา สงสัยจะไปเปิดแค่สองกล่องที่มี <laughs> แม่งเอ้ย กูเชื่อเลย เออ เอามาอยู่ห้องก็หายากเอาโอเคดู skin กันด้วยกัน มา skin ของวิดีโอผมนะอืม เสียดายบีกระโปรงคลุมไม่อยากจะเห็นบิกินี่ของคุณเธอข้างในเป็นยังไง เห็นแก้มก้นนิดน้อยกลางหื่น <laughs> บอกแมง รอบนี้หวังว่าอะไรอะไรจะดีขึ้น จะดีจริงเออผมเห็นคนเดิมเลยเนี่ยมาอยู่ฝั่งตัวเนี้ย จะรอดไปเนี่ยโอ้ มาไม่เป็นไรตัวเป็นโกยพยายามไม่ถึกก็แล้วกัน เออ อันน่าสวยอยู่สวยอยู่กองกลางสวยกองกลางสวยอ้าวฝั่งนั้นออกหมดชนะชนะแล้วชนะเลยชนะเลยชนะเลยเอาแม่งไม่นับ ยิงเข้าไปดิยิงดิมันนิ่งอยู่พวกมึงก็เลี้ยงเข้าไปยิงดิอย่าไปสนเกียรติยศมึงยังยิงไม่เข้ากันเลยอ่ะไม่มีคนมึงยังยิงไม่เข้ากันเลย โอ้ยชีวิต แม่งเอ้ย ไม่มีคนมึงยังยิงไม่เข้ากันเลย อ้าว แม่ง ทีมผมจะรอดไหมเนี่ย ไม่มีคนมึงยังไม่ยิงไม่เข้าอุตส่าห์ฉวยโอกาสตอนที่คนมันออกอยู่ยิงเข้าไปก็ไม่ได้ เฮ้ย คุณธรรมคุณธรรมอะไรไม่ต้องมีหรอกจะมีทำไมเฮ้ยโอ้โห เนี่ยมันยิงลูกโด่งกันน่ะ พวกมึงนี่แม่ง โอ้ยเสียดายโอกาสเมื่อกี้ถ้าผมเป็นกองหน้ากูจะรีบยิงรัวๆเลยนั่นเป็นโกโอ้ยพวกนี้แม่งไม่รู้จักวิธีการลักไก่ คุณธรรมอะไรไปสนดิวะเฮ้ย เซ็งเป็ดชิบเป่ง มาฮึบ ยิงสวน ฮึบ มาเตรียมบุกเข้าไป โอ้โหแม่งยิงแม่งมันยิงโด่งจังวะ ไอ้แสบนี่ ฮึบยิงสวนเข้าไปโด่งแต่ว่าไม่ตรงกรอบโถเอ้ย อืมถูกตรงกรอบตรงกรอบมันยังไม่ตรงกรอบอะไรวะวะโถเว้ยรับด้วยฝั่งตรงข้ามเออยิงยิงตอนนี้ไม่ใช่การยิงสวนกันไปสวนกันมา ฮึบแปะเขาให้มันยังไม่ตรงกรอบอยู่ดีเป็นห่าอะไรวะ เออข้างหลังรับด้วยข้างหลังรับ โถยอืม ชิปหอยละ ทุกทีเลยกูจะกระโดดยิงให้ทำไมมันมันเด้งเข้าประตูตัวเองตลอดทุกทีเลยวะ ใช่ไหมไม่เกี่ยวผมเหรอเอาเมื่อกี้ผมไม่โดนใช่ไหมเอาเมื่อกี้ผมไม่โดนโอเค เช็ดแค่เอ้ย อะไรกันนักกันหนาวะ แสด โอ้โห ไม่กระโดดเซฟ ฝั่งนู้นทำไมมันเก่งจังวะโอ้โหกระโดดรับลูกเมื่อกี้ไม่ง่ายนะมันไส้ละ Let's break it down bitch Let's break it down Let's break it down อ้าวชิบหายเด้งไปนู่นแล้ว โถ่ใช้อันติก็ไม่ได้เลย ดูแม่งมันไปกันกันกี่คนวะโกฝั่งนู้นมันไปป้องกันประตูอยู่สองสามคน แค่ยิงไม่เข้าเลยอ่ะ อืม มันกระโดดมันพลิ้วชิบเป่งเลยเว้ย ทำไมเราไม่อยู่ทีมเก่งๆกับเขาบ้างวะ โถ่เอาตูไปด้วยสิ นี่ก็ลูกช่างเซฟเหลือเกินรับดิ เนี่ยทุกครั้งที่มันยิงออกมามันจะโด่งทุกครั้งเลยทำได้ไงวะทำให้ลูกมันโด่งยังไงผมอยากจะทำให้เป็นมั่งจัง ยิงให้ลูกมันโด่งออกมาเนี่ยแม่ง ตอนนี้เป็นการยิงของโกลไปแล้วอ่ะยิงสวนไปสวนกันมา โอ้โหยิงไปยิงไปยิงไป ไปไหนวะเนี่ย อืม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  มาเลี้ยงบอลมาเลี้ยงบอลเลี้ยงอะไรอืมเอ้ยไม่โดนเวรกรรมยิงยิงสวนเข้าไปเฮ้ยเข้าแล้วโอ้โหแม่งลูกโกลแม่งถึกจังวะ ไอ้เหี้ยนี่โกโกทีมชาติปะเนี่ย ยิงเข้าไปยังไม่เข้า โอ้โห ยิงเออเบี้ยว เออ โอ้ย โกมึงทีมชาติปะเนี่ย เช็ดเป็ดยิงยังไงก็ไม่เข้าอ่ะ แล้วเปิดออกมาดีมากยิงเข้าไปอีก ฮึบสวนเข้าไปอีกโอ้ย โกย ยิงเข้าไปอีก ยิง ยิงแล้วยิงอีก มันก็ยิงออกมาอีกอีเวท โอ้ยกูเหนื่อยกูเหนื่อยมาก ทำไม โอ้ยโกแม่งทำไมมันยิงลูกโด่งเก่งอย่างวะ ยิงออกมาดิอ้าวโอ้โห อัดจนตายยังไม่เข้าเลยอ่ะโกห่าอะไรวะ เฮีย มันมาด้วยกันนี่เองผมก็ว่าอยู่ไอ้สองตัวเก่งมันมาด้วยกันพวกสองตัวนี้มันเล่นทั้งวันใช่ไหม ผมว่าผมคุ้นๆว่าเจอไอ้หานี่สองทีแล้ว พวกเวเนี่ยพวกเทพๆอย่ามาเล่นได้ไหม ไปไหนอะบอล ตุลนายจิต ไอ้แล้วตอนนั้นมันออกไปแล้วด้วยเออไอ้ทีมแรกๆอะสู้ได้อยู่ดันเจอเอาคนเทพเข้ามาพอดีดวงตัวจะซวยได้ขนาดนั้น เฮ้ย ปวดตับจริงกัว ทำไมต้องมาเจอคนเทพด้วยวะ เห็นใจกูหน่อยดิกูกากเอาคนอ่อนมาเจอหน่อยขอชนะอีกได้มันจะจะได้หรือจะได้กล่องอยู่แล้วเนี่ยเอากล่องไหมกูหน่อยเฮ้ย จะเปิดสามกล่อง ทำให้มันยากทำไมวะไม่เข้าใจ ดู skin ต่อ นี่ผมเมอร์ซี่ skin เทพเจ้ากรีกไปเลยโอ้โห คุณเธอ เขาใส่ชุดนักกีฬากันคุณเธอนี่ <laughs> ใส่ชุดวอลคิลี่ใช่ ไม่ใส่ชุดเออกีฬาก็ใส่ชุดหน้าร้อนคุณเธอเมอร์ซี่นี่ก็อลังการงานสร้างซะเหลือเกิน <laughs> โซเยอร์ก็มีใช่ไหม skin อืม แว่นนี้หล่อนะแต่ชุดนี้ <laughs> พอบ้านพอบ้านเนาะ มีน้ำมีอะไรไว้กินเครื่องมืออุปกรณ์พร้อมเนาะ ซอมบราก็มีนะซอมบราก็มี เนี่ย ชุดสปอร์ตดีอ่ะเออเฮ้ยมันแต่มันมันเข้าคู่กับลูซิโอนะท่านว่าปะ ไอ้เขียวๆแนวเขียวๆอะไรแบบเนี้ย ชุดสปอร์ตมากอืมแอบเซ็กซี่อืมโอเคโอเค มา เจอตัวเดิมไหมถ้าเจอตัวเดิมนี่ตู้ออกอะนะ ไม่ใช่ตัวเดิมแต่จะสู้ได้ไหมเนี่ย โอ้โหคุณต้องเชื่อสิมันต้องมันต้องไม่ใช่เชื่อหรอกฮะ อืม หานี่มึงจะสวน บุกเข้าไปบุกเข้าไปบุกไป เรานี่ต้องชนะได้ อยากได้กล่องเว้ยอู้โด่งสวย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 โอ้ยแม่งอืมแล้วมัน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 ติดอะไรวะเมื่อกี้มันควรจะเข้าเลยนะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยแล้วมาจากไหนวะเนี่ย อ่าโอเคไม่เป็นไรถ้าเพื่อนอยากจะไปเราเป็นโกให้ผมโอ้สวยโอเคเปิดมาดีจะชนะแล้วใช่ไหมโอ้ยรออยู่นานอ๋อ ลางดีแล้วลางดีแล้วขอแค่ป้องกันให้ได้ไม่เป็นไรถ้าเกิดเพื่อนจะบุกผมจะเป็นโกให้รอบนี้ขอชนะก็พอจะอะไรก็ได้แล้วกูไม่แคร์แล้วตอนนี้ คือว่าไปเขาว่าโกมันไม่มีตัว เอ วะเขียนผิดป่ะเขาว่าโกโอเคตูเป็นโกให้ ผมเชื่อว่าทั้งสองคนนี้จะบุกเก่งกว่าผม สู้ๆทุกคน มาทำไมเฮ้ยเอาเวรกรรม คลิกขวา คลิกขวา ส่งออกไปออกไปหน่อยออกไปหน่อยออกไปหน่อยเออ คลิกขวาคือการปัดบอลออกไปผมคลิกซ้ายคือการต่อยบอลออกไปคลิกขวาจะแรงกว่าเฮ้ยโอ้โหโอ้โห แม่งอยู่ๆก็ยิงลูกโด่งไอ้ไอ้ตัวหาพวกนี้เนี่ยแม่งยิงลูกโด่งเก่งกันจังวะเนี่ยบอลมันเรียบๆอยู่แม่งยิงลูกโด่งได้ มันทำยังไงอ๋อมันตวัดปืนขึ้นเหรอถึงได้ยิงลูกโด่งได้อะ ยิงลูกโด่งมากูรับยังไงวะเนี่ย ไอ้หายเอ้ย ไป หุย สู้ๆจะเด้งมาอีกไหมเนี่ย โอ้โห เด้งกลับไป แน่ อืมเด้งกลับไป รับเข้ารับเข้ารับเข้า เอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่ลง ปะโถไว้อุตส่าห์นำตั้งแต่แรกโคตรเสียดายแต้มที่นำเลย พึบ โอ้โหหานี่ เบรกอินดาวแล้ว โอ้ ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าโอ้เมื่อกี้เสียวนึกว่าจะเข้าไม่กล้ายิงเลยเดี๋ยวยิงแล้วเข้าประตูตัวเองเมื่อกี้เลยไม่ยิงปล่อยไป โอ้ จะบุกเข้าไปได้ไหมวะเนี่ยมันติดอะไรอยู่ตรงนั้นวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเกือบ เข้ามา ยิงกระท้อนออกไป เอามาทำไมวะออกไปดิ อย่าดันเข้ามาที่เดิมอีก บอลจะออกจากตรงนี้ไหมเนี่ยหืม Break It Down แม่งเลยมันไส้ อืมยิง เฮ้ย บุกเข้าไปดิเฮ้ยปะโถเว้ย หืบตุ้ม ไหลไป เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบ ฮู้ฮู้ แม่เอ้ย อืม โอ้ ได้ยัง ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปดิเบรกอีดาวแล้วยิงเข้าไปดิยิงเข้าไป เข้าไหมเออโอ้โห สักที แม่งเอ้ย ป้องกันไว้ได้ ฮึบ อืม บุกเข้าไป ตูมโอ้ โหไปแล้วโก จัดไปโก โก ยิงไปไปไปยิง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 ไป เอ้ยโอ้โห เวทเอ้ยยิงยิง บุกบุกเอ้ยอืม ยิงออกมา อืม ยิบ บุกเข้าไปบุกเข้าไปไกลแล้วไกลแล้วเข้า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 แล้ว กระแทกกระแทกกลับเข้าไปโอ้ยได้แล้วเว้ยยิงได้ด้วยฮู้ ยิงได้แล้ว หลังจากที่พยายามอยู่นาน อืม รู้มั่ง เหนื่อยชิบเป๋ง ไป ฮึบ อืม กันไว้กันไว้ ไปเลยเด็ดเบอิดเจ้า ฮึบว่ะ อืมยิงเข้าไป อัดเข้าไปเวนไม่โดน โอ้ย กันว่าอย่าอย่าเผลออย่าเผลออย่าเผลอ ฮึบอืมยิงอัดเข้าไป บุกเข้าไปชนะแล้วชนะแล้วเอ้ยเวน โกหายมึงทำอะไรกัน โกหาย ไอ้เวนเอ้ย เพื่อนมึงอะไรเนี่ย เนี่ยได้เกิดมันเปิดมาแล้วมันยิงได้นี่กูหัวใจวายตายเลยเนี่ย เออว่าโอเคผมเป็นโกงั้นไม่เป็นไร ถ้าลูกโด่งมาแล้วยิงเข้าไปนี่หัวใจวายตายเนี่ยอย่านะมึงนะโอ้โอเค โอ้ ได้สักทีกล่อง เออ แมงเอ้ยเกือบ หัวใจจะวายตาย ไอ้ห่าเนี่ยคนนี้เก่งนะผมจำชื่อเขาเริ่มได้แล้วเล่นบ่อยเหลือเกิน ดูว่าที่มันยิงยังไงมันยิงให้มันโด่งเนี่ยยิง ยิงแบบเช็ดขึ้นไปอะไรเงี้ยเหรอ ต่อยเข้าไปเลยอันนี้ง่ายไป โอเคเป็นไง save สี่ บิช แต่ก็โอเคผมนะสำเร็จเสร็จกิจชนะสักที หลังจากที่แพ้อนาถไปสองรอบได้เปิด loot box สามอัน หวังว่าอันนี้คงจะเป็น skin หน้าร้อนสักอันนะนะมาลองดูอืม อืมเปิดมาก็เกลือแดกเลย <laughs> เกลือดราก้อนบอลไปแล้วจะมาเกลือเกมนี้อีกเหรอ อย่าเกลือดิเฮ้ยมีทั้งสามอัน อืมเฮ้ย โอ้โห เอามา
Clear skies, full hearts, can't lose.
แม่ง หมดแล้วนะแกเกลือหมดเลยเหรอวะ เฮ้ย กูพยายามทำเพื่ออะไรเนี่ยสาวชนะแทบตายจะได้มีโอกาสได้ไม่ได้อะไรเลย โอเคครับผมนั่นคือการ Update patch หน้าร้อน มันอะไรวะเล่นก็แพ้อนาถเปิดก็เกลืออีก part นี้เป็น part อาถรรพ์มากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์ผลงานที่ผมนะถ้าใครอยากดูต่อก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะสำหรับนี้ก็ goodbye and good night. <laughs> Bye.